สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้น้องจัดเสมา มาให้พี่ๆได้เล่นกันนะครับ วันนี้ก็กลางวันนี้นะฮะมาลองเลือกรับชมดูพี่นะครับ กับรุ่นเสมารุ่นนี้นะครับจะพลาดไม่ได้เลยนะครับ กับพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ๆทั้งหมดสามวาระนะครับ ผมบอกเลยว่าอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่น่าจับตามองพี่นะครับนะฮะดูพี่ นี่วาระแรกนะหลวงปู่คีบหลวงปู่บุญยองหลวงปู่กลมปู่เถิงนี่แล้วก็วาระพิเศษพี่นี่พุทธาภิเษกโดยหลวงปู่มหาศิลานะครับ แล้วก็เกจิคณาจารย์มากมายอีกนะฮะจากอีก สิบสี่ สิบห้า เกจิครับ แล้วก็วาระสุดท้ายก็เป็นหลวงปู่คีบนะครับ โอ้โหนะรุ่นนี้ถือว่าทีเด็ดเลยทีเดียวนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับนะ สามารถปิดมาได้เลยนะครับรุ่นละสามร้อยบาทพร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ รับ สี่รุ่นนะฮะผมให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ รับสี่รุ่นผมให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่วันนี้ครับเราจะมาเปิดแบ่งปันให้พี่ด้วยนะครับ เลือกเนื้อเลยนะลองเลือกองค์ที่ชอบและถูกใจดูครับพี่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ตัดแกะเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ ผมขออนุญาตแกะซีลก่อนแล้วกันนะ อ่ามีสัม เดี๋ยวเรามาลุยสัมมนาคุณยกลังกันไหมเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดสักครู่นะครับ <coughs> นี่ฮะโอ้โห โอ้มีอ่าบัตรสบาอ่าสถาบันรับรองตรวจสอบวัตถุมงคลด้วยนะของพี่ป๋องพี่บอยด้วยนะ นี่ฮะ รายการนี้เป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมดูแป๊บนะครับ รายการนี้เป็น เป็นทองแดงรมดำเลขโค้ดเบอร์ห้าสิบห้าเป็นรายการเซอร์ไพรส์นะพี่นะ รายการนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นใบ cer ของ โอ้มีใบ cer นะพี่นะสามารถตรวจสอบทางเว็บหรืออินเทอร์เน็ตได้ด้วยพี่การตีพระแท้ นี่ฮะ เนื้อเงินหน้ากากทองคำพี่องค์นี้นะครับนี่ฮะหรือพี่ๆท่านใดนะฮะได้ไปนะครับ หรือลุ้นและได้ไปนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ผมได้เลยนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ผมได้เลยนะครับนะที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะถ้าใครได้ไปนะครับ หรือใครลุ้นก็ถ้าใครลุ้นเปิดลุ้นแล้วได้มาก็ นะครับนี่ไปนะครับเปิดลุ้นนี่ไม่ไปนะครับเดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกกันเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะอ่าเรียงกันเลยนะครับไป ลุย มาฮะ <coughs> วันนี้เปิดหมดเลยนะพี่เนาะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบพระเออ ครบมาพี่ยี่สิบรายการนะครับคู่นะพี่นะ นี่ฮะอยากเล่นเสมาพี่พี่นะ เออแป๊บนึง ผมอยากเล่นเสมามานานแล้วพี่หายากครับเสมานี่ฮะ วันนี้ได้มาแบ่งปันพี่ๆแล้วนี่ครับ ขอรุ่นละสามร้อยบาทนะครับพี่ๆนะฮะเอางี้ละกันพี่นะเพื่ออ่าแบ่งปันเนาะขอรุ่นละสามร้อยบาทหนึ่งรุ่นแต่ถ้าสองรุ่นขึ้นไปห้าร้อยบาทเนาะจบให้เลยพี่ชายนะครับเดี๋ยวผมขอนับสักครู่นะสามหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดรายการนะครับเดี๋ยวเปิดยี่สิบเอ็ดรายการนะพี่นะ นะฮะเดี๋ยวมาลองรับชมกันดูพี่นะฮะสำหรับ อี พี วันนี้นะครับผมขออนุญาตวางพื้นแดงแป๊บนะครับมา เรามาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับ เป็นผมขออนุญาตนะหาไกลๆแป๊บนึงพี่นะ มาฮะ รายการที่หนึ่งครับนะฮะเปิดมาเลยพี่ชายนะครับ เดี๋ยวถ้าผมเปิดก็พี่มาลองรับชมดูนะครับ นะฮะเดี๋ยวมีพระออกต่อนะครับสองรุ่นนะฮะต่อต่อกันเลยพี่ชายนะครับนะ มาฮะรายการนี้รายการที่หนึ่งครับเปิดออกมาครับพี่ รายการนี้เป็นเนื้ออะไรพี่โอ้โหนวะหน้ากากเงินนะพี่โอ้โห นวะหน้ากากเงินนะครับลงยาจีวรลงยาไล่สีขอบเงินลงยา อุ้ยขอบเงินแล้วก็หน้ากากเงินอีกนะพี่อู้งานฉลุฮะ งานสองชั้นนะพี่เลขคนเบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ย เลขคนเบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์พี่โอ้โห งานสองชั้นพี่ หน้ากากเงินแท้และขอบเงินแท้อย่างเงี้ยพี่นะ รายการแรกพี่เปิดออกมาครับนะ สวยงามจริงๆพี่รายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับขอที่สี่ร้อยนี่ครับขอที่สี่ร้อยบาทพี่นี่ครับแบ่งปันให้เลยนี่ครับ โอ้โหสุดจริงพี่นะแค่องค์แรกมาก็ สุดแล้วนะพี่จ๋านี่ครับ <coughs> ต่อมาครับรายการที่สองครับ โอ้โห เนื้อเงินออกว่ะอย่างไวครับวันนี้ รายการนี้เป็นเนื้อเงินลงยาจีวรลงยาขอบแดงซุ้มแดงหลังตามหลังตะกรุดเนี่ยครับหลังตะกรุดสามกษัตริย์พี่ลงยาขอบต่อเก้ารอบเนี่ยครับ ลงยาขอบต่อเก้ารอบพี่เลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับโอ้โหลงยาแดงพี่รายการนี้ครับรายการนี้ผมขอที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับขอที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทพอพี่นะครับรายการที่สองนี่ครับโอ้สวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สามฮะ รายการที่สามเปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขละวานอนครับ โอ้โห รายการนี้นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเสมาเสือคาบแก้วนี่ครับ เสือคาบแก้วของอ่าหลายๆรุ่นนะครับหลายๆเกจิตอนนี้ดังมากหลวงพ่อพัดนี่เป็นแสนนะครับรุ่นแรกๆนี่ครับ นี่ฮะโอ้โหวันละเก้ารอบเลขคนเบอร์เลขสี่สิบเก้าโอ้รายการนี้เสมาเนี่ยฮะเสือคาบแก้วไม่คมจริงพี่เนี่ยฮะสวยคมจริงๆครับพี่นี่ฮะ โอ้โหนาตะปูสังขะวานอนนะฮะใครชอบนะเอาไปสามร้อยพี่องค์นี้ นะน้องขอที่สามร้อยพี่องค์นี้สวยจริงๆครับรายการที่สามนี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับนะรายการที่สี่ฮะ รายการที่สี่ครับเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เนื้อนวะหน้ากากชุบน้ำทองคำแท้พี่ ขอบหน้ากากชุบน้ำทองคำแท้โอ้โหขอบก็ทองคำพี่ขอบก็น้ำทองคำพี่เลขของเบอร์หนึ่งศูนย์สามโอ้โห โอ้โหพี่ นวะนะพี่นะนวะนะขอบทองคำนะพี่นะขอบชุบน้ำทองคำนะพี่นะ โอ้โหรายการที่สี่เปิดออกมาก็เดือดครับพี่ รายการนี้วิ่งงานฉลุอีกแล้วนะนี่ฮะ โอ้โหรายการนี้ผมขอที่ ห้าร้อยนะองค์นี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สี่ครับโอ้โหเดือดเลยพี่ อี พี นี้เดือดกันเลยฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการที่ห้านะครับรายการที่ห้าเปิดออกมาเป็นเนื้อนวะตะกรุดทองคำเต็มสังคติครับมาเลยฮะ โอ้โหนวะมาต่อเนื่องฮะ รายการนี้เลขค้นมือหนึ่งหกห้าเนื้อนวะฝั่งตะกรุดทองคำครับ เต็มสังกติขอบขาวซุ้มแดงพี่โอ้โหนี่ฮะ นวะสังกติทองคำพี่ โอ้โห รายการนี้นะครับนะผมขอที่เก้าร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอที่เก้าร้อยบาทพี่ตะกรุดทองคำครับไอ้ฝั่งสังกติทองคำพี่รายการนี้ขอเก้าร้อยพี่ชายนี่ครับทองคำนะพี่นะต่อมาครับพี่ชายรายการที่หกครับ <coughs> สวยจริงฮะ รายการที่หกครับเนื้อทองระฆังนี่ครับหน้ากากสองสัตว์องค์ดำจีวรทองขอบเขียวซุ้มแดง เลขคนเบอร์หนึ่งหกเจ็ดครับ เลขคนเบอร์หนึ่งหกเจ็ดพี่โอ้โหรายการนี้สวยๆนะ สวยๆแบบนี้นะครับก็แบ่งปันพี่ๆได้ครับนะผมขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอ นี่ครับสวยๆแบบนี้ผมขอสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่หกนะครับนี่ครับไม่แพงพี่น้องเปิดไม่แพงพี่นี่ครับถูกใจองค์ไหนครับปิดมาได้พี่นะฮะ สวยทุกองค์พี่เสมานี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้เนื้อแบล็กโรเดียมชุบน้ำทองคำแท้โอ้โหองค์ชุบทองคำแท้พี่แบล็กโรเดียมนุน้ำน้ำทองคำแท้พี่เลขขนเบอร์หนึ่งห้าแปดครับเลขขนเบอร์หนึ่งห้าแปดพี่เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่แปดนะฮะ รายการที่แปดนะครับเปิดออกมาครับพี่รายการนี้เนื้อทองแดงสอดไส้ทองทิพย์ลงยาจีวรเลขค้นเบอร์หมายเลขเก้าสิบแปดครับ เลขค้นเบอร์หมายเลขเก้าสิบแปดครับรายการสอดไส้พี่ขอสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ รายการนี้รายการที่แปดขอสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นี่ครับสวยๆงามๆเลยนี่ครับพี่นะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการที่เก้า รายการที่เก้าครับเปิดออกมาครับพี่รายการนี้เนื้ออัลปาก้า ลงยาน้ำเงินที่นะกรอบแดงเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งสามครับเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งสามพี่รายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเลยครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการนี้พี่นะลงไหนสองร้อยห้าสิบบาทยกคู่ไปเลยพี่ยกคู่ไปเลยยกคู่สี่ร้อยบาทไปเลยครับนะจัดให้นี่ครับ เป็นกันเองอยู่แล้วพี่นี่ครับต่อมาฮะรายการที่สิบครับ รายการที่สิบนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่รายการที่เป็นเนื้อทองผิวส้มตัดชิดหลังเรียบลงยาจีวรครับนะโอ้โหนี่ฮะตัดชิดตัดชิดตัดชิดนะพี่นะนี่ ตัดชิดเอาไปพี่นะแบ่งให้พี่ๆนะครับขอที่สองร้อยบาทนะครับขอที่สองร้อยบาทพี่ตัดชิดนี่ นะครับขอที่สองร้อยบาท สองร้อยบาทพร้อมเลี่ยมให้ด้วยอ่าดีไหมสองร้อยบาทพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำให้ด้วยอ่านี่จัดให้จัดให้ นะฮะจัดให้พี่ๆนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ มาฮะรายการที่สิบเอ็ดครับมาลุยกันต่อครับ รายการที่สิบเอ็ดมาลุยกันต่อพี่โอ้โหรายการนี้ได้ตัดชิดมาอีกองค์พี่ นี่ครับรายการนี้ได้ตัดชิดมาอีกองค์พี่เนื้อทองแดงมันปูตัดชิดหลังเรียบลงยาจีวรสร้างร้อยหกสิบแปดเลขขนเบอร์หมายเลขตองหนึ่งฮะ นี่ฮะเลขขนเบอร์หมายเลขตองหนึ่งอยู่นี่ฮะ นี่ตองหนึ่งนะตองหนึ่งนะผมขอ เนี่ยฮะตองหนึ่งผมขอสองร้อยห้าสิบ พร้อมเลี่ยมนะตองหนึ่งผมขอสองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนี่ครับ พร้อมเลี่ยมให้เลยนี่ตองหนึ่งโอ้โคตรสวย นี่ครับโคตรสวยเลย ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนี่ครับ รายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองขออนุญาตเปิดนะครับรายการนี้ อะไรเอ่ยนี่ครับรายการนี้ปิด เนื้อเงินมาอีกแล้วพี่เฮ้ย เฮ้ยเนื้อเงินมาอีกแล้วพี่ เนื้อเงินขอบนวะนะพี่นี่ทำใส่ขอบด้วยเนื้อเงินขอบนวะครับลงยาพื้นลายเสือขอบขาวซุ้มส้มนี่ฮะ โอ้โห สร้างร้อยห้าสิบเก้าเหรียญเนี่ย เนื้อเงินนะพี่นะเลขขนเบอร์หมายเลขสี่สิบห้าครับรายการที่สิบสองครับเนื้อเงินพี่นะองค์นี้นะครับ นี่ฮะเนื้อเงินนะพี่ตอกงอชัดเจนครับรายการนี้ผมขอที่หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อยบาทแล้วกันนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทแล้วกันพี่เอาไปพันสี่ จบให้เลยพี่พันสี่นะแบ่งปันให้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เอ้ยไม่ใช่พี่สิบสามพี่สิบสาม <coughs> รายการที่สิบสามเปิดออกมาพี่เนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาพื้นเขียว นี่เอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทพอ เลขผลเบอร์หมายเลขสามสิบเก้าครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนี่ครับยกคู่สี่ร้อยนะพี่นะสองร้อยห้าสิบบาทยกคู่สี่ร้อยครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสี่ฮะรายการที่สิบสี่ขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการเฮ้ยเนื้อเงินอีกแล้วพี่ อุ้ยเนื้อเงินออกเยอะมากเลยพี่แรก เนื้อเงินหลังยันเงาครับ ลงยาขอบฟ้าเนี่ย เฮ้ยเนื้อเงินออกเยอะมากพี่ นี่ฮะเดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่ฮะหลังยันเงานะพี่นะ นี่ฮะ เนื้อเงินหลังเป็นยันนะครับเป็นยันเงา เลขคนเบอร์หนึ่งสี่เก้านี่ครับ โอ้โหสวยมากพี่นะฮะ ปิดทองจีวรด้วยนะปิดทองจีวรนะรายการนี้หลังยันเงานะผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับหนึ่งพันสี่ร้อยบาท หนึ่งพันสี่ร้อยบาทจัดให้ครับพี่ชายนี่ครับโอ้โห สวยๆนี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบห้า รายการที่ห้าเนื้อทองแดงผิวส้มหน้ากากปอกลูกปืนหน้าขอบปอกลูกปืนลงยาแดงซุ้มแดงครับนี่ เอาไปครับองค์นี้สองร้อยห้าสิบบาทครับ โอ้โหเลขคนเบอร์หมายเลขเก้าครับ เอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทใครไวใครได้ครับ สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่เลขคนเบอร์หมายเลขเก้าเลขสวยครับบอกแล้วน้องไม่นั่นนะ จัดให้พี่นี่ครับถ้าไปเปิดประมูลก็อาจจะเกินนี่ครับ รายการนี้รายการที่สิบหกนะฮะขออนุญาตเปิดเนื้อทองแดงมันปูหน้ากากสองกษัตริย์องค์เงินจีวรทองครอบเขียวซุ้มแดงพี่ พลาบโอ้โห ยอมใจรุ่นนี้ เสมารุ่นนี้ยอมใจกันเลยทีเดียวพี่เนื้อทองแดงมันปูเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับ สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันพี่เอาไปบูชากันได้เลยครับสวยๆแบบนี้นะครับนะ มาฮะเอามากันต่อพี่รายการถัดไปครับรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดเปิดออกมาพี่เนื้อมหาชนวนผิวลุ่งหน้ากากเงินขอบแดง หน้ากากเงินแท้ขอบแดงพี่เลขเบอร์หนึ่งศูนย์สี่ครับเนี่ยชองงอนะนี่ครับมหาชนวนนี่งอดูหน้ากากเงินนี่ครับ เอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะครับแบ่งปันให้พี่นะครับยกคู่สี่ร้อยบาทนะครับถ้าองค์ไหนสองร้อยห้าสิบนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการนี้นะครับ รายการที่สิบแปดเนื้อทองแดงมันปูหลังแบบทองจีวรครับ เลขคนเบอร์หมายเลขห้าตัวเดียวหลักเดียวพี่ปิดทองจีวรนี่โอ้โหโคตรสวยครับ รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันพี่นะรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้า นี่ครับรายการที่สิบเก้านี่ครับ รายการที่สิบเก้าขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์ครับ เงินทองครับสองกษัตริย์เงินทองพี่รายการที่สิบเก้า เลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะ เลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดพี่โอ้โห ทุ่มท่วมครับ เนี่ย เอาไปพี่นะสองร้อย เอาไปสามร้อยบาทพี่นะสามสองกษัตริย์ เอาไปสองร้อยแปดสิบแล้วกันสองร้อยแปดสิบต่อมาฮะรายการสุดท้ายครับ รายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบนะพี่จ๋า รายการที่ยี่สิบนะครับเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เนื้ออวกาศหลังเรียบตะกรุดสามกษัตริย์โอ้โหผมรู้กันเกินเลขคนเบอร์หนึ่งสามสามครับเลขคนเบอร์หนึ่งหนึ่งสามครับนี่ รายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพี่นะหลังเรียบตะกรุดสามกษัตริย์พี่นะสวยๆเลยนะครับรายการยี่สิบนะฮะโอ้วันนี้ก็จัดให้พี่นะครับยี่สิบรายการพี่ลองเลือกดูนะชอบถูกใจตรงไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับ